ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วดู MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอซ์สารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
กับคนสวยนะครับ
คนสวย
สวยสวยไหมครับ สวยไหมครับ
สวยน้ำใจสุดยอดเลย
ครับผม สุดยอดครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มาจากไหนเนาะพ่อ
มาจากกาฬสินธุ์ครับมาจากบัวขาว
อ๋อกาฬสินธุ์ บัวขาวโอ้ใกล้ๆนะครับ
ครับผม
บ่ไกลปานใด
ขอบคุณมากยูทูบเบอร์
นี่ร่องกับเศร้าเมยนางเศร้าเมย
ให้โลด
โอ้ออก YouTube เลยครับเนี่ยเมียให้ป่ะเนี่ย
เลย
ว่าให้ดอก
ขอเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจเนาะมาให้กำลังใจครับ
เป็นกำลังใจให้ป้า เป็นกำลังใจให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์
เมียให้ในเมียมานำ
ครับ
ขอบคุณมาก
เมียกับมาน
เมียยัง
มานั่งกินพี่มานั่งกินพี่
มามามาเชิญครับนี่แหละนี่
เดี๋ยวลองกินน้ำกัน
ำหลวงพ่อก็มาหลวงพ่อมา
บรรยากาศที่บ้านลุงพลนะครับ ยังคึกคักนะครับ ยังคึกคัก ยังคึกคักนะครับบรรยากาศที่บ้านลุง โอ้โหคนเยอะมาก ตลาดบูมสุดๆนะครับวันนี้ ตลาดบูมสุดๆ ที่จอดรถก็เต็มนะครับที่จอดรถ ที่จอดรถแทบไม่มีแล้วครับเต็มครับเดี๋ยวพาแคนดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตลาดเสื้อผ้านะครับขายดีมากครับวันนี้ ตลาดเสื้อผ้านะครับ ขายดีมากๆ
เฮียบเฮียบเด้
<laughs>